ใช้ยาให้ถูกต้อง มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่นี้ด้วย ผมนึกสรุปว่าโรคเปลือกแตกยางไหลรากเน่าโคนเน่า ฟิวซาเรียมหรือก้านธูปถ้าไม่ได้รักษามันก็จะเป็น ยืนตายต้นแบบเมื่อกี้นี้นะครับเป็นแบบนั้น ตอนนี้โรคทางผลผลิตผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ เชิญครับ
ถ้าเกิดว่าไอเชื้อโรคเนี่ยมันไปกระตุ้นไทโรสเหมือนกัน แต่ทำไมสุดท้ายแล้วอาการมันออกมาไม่เหมือนกันหรือว่าพืชมันสร้างไทโรสแต่ว่าทำไมบางอันใบร่วงบางอันใบไม่ร่วง มันเป็นเพราะ
นั่นแหละ มันเป็น nature ของพืชแต่ละพืชไง เมื่อกี้ผมกำลังจะถามว่า ใครมีสวนยางพาราไหม สวนยางพารามีไหม เคยสังเกตไหม หน้ายางตายนึ่งอ่ะเกิดจากอะไร ผมออก TikTok ไปนะหลายคนมาถามจริงๆผมก็ไม่เคยศึกษาเรื่องนี้แต่ผมไปมองดูแล้วเอารูปส่งมาให้ผมดูอ๋อ มันเปลือกแตกยางไหล มันเกิดจากเชื้ออะไรเกิดจากเชื้อ Lasiodiplodia นะ Lasiodiplodia เนี่ยพืชอาศัยที่มันชอบมากที่สุด ระหว่างทุเรียนกับ ยางพารา มันชอบยางพารามากที่สุด แล้วงานวิจัยนี้ตรงกับของอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนี่มันเยอะนะ ไอตัวยางพาราเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหม เชื้อแต่ละเชื้อเนี่ยมันจำเพาะกับพืชแต่ละพืช เพราะฉะนั้นพืชอาศัยของเชื้อ Lasiodiplodia คือสำหรับบ้านเรานะยางพารา เพราะฉะนั้นเห็นไหม คุณมียางพาราล้อมรอบสวนทุเรียนคุณน่ะ อะไรจะเกิดถูกไหม วันดีคืนดีแล้ว Lasiodiplodia soil-borne กับ airborne เคยได้ยินไหมครับ soil-borne กับ airborne เดิมถิ่นฐานของมันอยู่ในดิน แต่มันอาละวาดเมื่อไหร่มันสามารถปลิวไปกับลมได้เราเรียกว่า airborne โอเคไหม มันเป็น soil-borne กับ airborne เห็นปะ ไฟท็อปเป็น airborne ไหมยาก ไฟท็อปเป็น airborne ไหมยากมันถึงมีหางว่ายน้ำไง จำไหมนักวิชาการคือเล่าให้ฟังมาเล่าแบบตลกตลกอ่ะแล้วจริงๆมันไม่ใช่หางหรอกมันเป็น flagella ขอโทษทีนะต้องพูดภาษาอังกฤษเป็น flagella มันเราเรียกว่าหางแต่จริงๆไม่ใช่แปลว่าหางหรอกมันเป็นอะไร เป็น flagella ผมก็เรียกไม่ถูก <laughs> นะมันก็ เมื่อไหร่มีน้ำไฟท็อปไปถึงนั่น แต่ Lasio เมื่อไหร่มีลมไปถึงนั่น Fusarium ก็คล้ายๆกันเห็นปะ Fusarium นี่ก็ลมนะ เห็นปะ Fusarium นี่ก็เป็น airborne แต่จริงๆ ถิ่นกำเนิดมันก็คืออยู่ในดินเขาเรียกว่า soil-borne โอเคไหม borne ก็แบบว่าเกิดไงเกิดในดินหรือเกิดในอากาศหรือเกิดอะไรก็ว่ากันไปอะไรนะเป็นอย่างนี้ นะ มันถึงบอกอันนี้อ่ะ เมื่อกี้คุณถามอะไรนะตอบไปแล้วยัง
ว่ามันมีเชื้อสามตัวใช่ไหมครับมันเข้ามาในต้นไม้ต้นไม้เนี่ยมันก็สร้างไทโรสกับเชื้อทั้งสามตัว
ครับ ครับ ครับ
แล้วไม่สุดท้ายแล้วบางอันมันใบมันร่วงบางอันใบไม่ร่วงบางอันออกต้นบางอันออกง่ามกิ่งมันเป็นเพราะอะไร
ครับ นั่นคือพฤติกรรมของเขาอะ คุณจะให้ ดอก กุหลาบเนี่ย เปลี่ยนเป็นดอกอื่นได้ไหม มันไม่ได้ DNA เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว การปกป้องตัวมันเองแต่ละพืชมันจะไม่เหมือนกันแต่มันก็อยู่ใน3หัวข้อที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เข้าใจไหมอาการเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเชื้อตัวหนึ่งเนี่ยลาซิโอน่ะเกิดกับมะม่วงก็อย่างหนึ่งเห็นไหม มะม่วงลาซิโอเกิดคล้ายๆกับทุเรียนเรา มันเกิดที่ง่ามกิ่งเหมือนกัน แต่ลาซิโอโดยมากจะเกิดที่ง่ามกิ่งเสมอ นะครับเพราะฉะนั้น อาการใบร่วงไม่ร่วงเนี่ยมันเป็น nature ของเขาใช่ไหมทีนี้ถ้าคำถามเนี่ยถ้า ผมยังหนุ่มๆอยู่นะก็ศึกษาลึกลงไปได้ว่าที่มันฟิวซาเรียมมันไม่ร่วงเพราะอะไร ผมยังไม่ได้ศึกษาไงก็รู้เบื้องต้นว่า ถ้าเป็นฟิวซาเรียมนะมันจะไม่ร่วงนะมันจะร่วงไปทั้งกิ่งเลยอย่างเงี้ย ใบมันจะมันไม่ deform ไงใบมันสีน้ำตาลก็จริงนะแต่ว่ามันไม่บิดเบี้ยวนะไม่ถูกทำลายเหมือนกับ แมลงปากดูดหรือแมลงปากกัดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ โทษที โรคทำผลผลิตเนี่ยก็คือหนามท็อปเนี่ยเขาเรียกหนามท็อปก็คือ จากไฟท็อปแล้วหลายหลายคนคิดว่ายังไง เกิดจากอะไร โรคหนามท็อปเนี่ย มัน infect ตอนไหน มันติดเชื้อตอนไหน หลายคนมองข้าม ไอเชื้อหนามท็อปเนี่ยของกรมวิชาการเขาก็ระบุนะเวลาคุณเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ย ผลที่คุณรับจากข้างบนอ่ะคุณอย่าวางบนดิน วางบนเข่งหรืออะไรอย่าให้สัมผัสกับดิน คุณสัมผัสตอนนี้แหละ ช่วงนี้แหละ เชื้อในดินมันมีเยอะไง โหมันไม่ใช่ไฟท็อปอย่างเดียวลาซิโออะไรก็เต็มไปหมดฟิวซาเรียมก็มีนะมันเป็น soil-borne ไงฟิวซาเรียมก็มี แล้วคุณเก็บไปโดยเฉพาะลาซิโอดิโพเดียนะ มันติดเชื้อเข้าไปแล้วนี่นะมันไม่แสดงการให้คุณเห็นนะ คุณเก็บผลผลิตเนี่ยทุเรียนอ่ะอายุเก็บเกี่ยวเท่าไหร่ สุกกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหม 75% หรือ 80% ถูกไหมส่งไปที่จีนปั๊บมันจะสุกพอดี เพราะตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่า คุณมองไม่ทะลุนะ หมายถึงว่าเฮ้ยมันติดเชื้อจากบนกิ่ง ติดจากรากจากลำต้นขึ้นมาสู่ลำต้นมันไม่ใช่สู่ที่ผลมันไม่ใช่ มันเกิดจากหลังจากคุณเก็บเกี่ยวแล้วอ่ะ เชื้อมัน contaminate ตอนไหนตอนที่อยู่ตกลงไปในดินน่ะ ตรงนี้แหละ เหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากในต้นเพราะอะไร เพราะว่าถ้าท่อน้ำท่ออาหารมีเชื้อโรค3ตัวนี้อยู่ แล้วจะเข้าไปใน ผลผลิตที่ห้อยอยู่บนต้นน่ะเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันต้องสร้างไทโรส ถูกไหมมันสร้างเนื้อเยื่อโป่งพอง จะป้องกันไว้เลยไม่ให้เชื้อแพร่ไปที่อื่น เพราะฉะนั้นโอกาสเกิด เป็นน้อยมากมันเกิดจากไหนเกิดจาก airborne เนี่ยหลังมาเกิดจากที่เก็บผลผลิตแล้วตกลงไปในดินอย่างเงี้ย นะ พงหญ้าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันมีเชื้อโรคเยอะจะรู้ว่าโรคทางผลผลิตผมไม่เคยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเราแก้ง่ายกว่าถูกไหมไอ้ โรคทางเดินอาหารนี่แก้ยาก นะครับอันนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือหนามท็อปนะครับอันเนี้ยโดยทั่วไปคิดว่ามาจากรากลำต้น มันไม่ใช่นะครับ นักวิชาการหลายท่านก็ ฟันธงลงไปอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ใช่ นะครับมันเกิดจากอะไร อาจจะเป็น airborne เห็นปะ ยกตัวอย่าง นักวิจัยท่านหนึ่ง ท่านรังสีมันนะเห็นไหม เขาทดลองเรื่องนี้เลยนะ แล้วเขาก็สรุปแล้วบางท่านเนี่ยอ่านงานวิจัยของเขาอะไม่ทะลุ อ่านได้ว่า เชื้อเข้าไปแล้วเนี่ย ต้น ผลทุเรียนเนี่ยอายุประมาณสักสุก 90% นะมันจะระเบิดขึ้นมาเลย มันไม่ใช่นะ อันนั้นเกิดจากงานวิจัยใช่ไหมก็คือ inoc เชื้อเข้าไปคำว่าเอาเชื้อไปปล่อยในผลผลิตปล่อยเมื่ออายุ 60นะความสุก 60% ไม่เกิด มันจะระเบิดตอนเมื่อ ผลทุเรียนผลนั้นอ่ะความสุกประมาณ 90% ขึ้นไป ระเบิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเคยเห็นไหมว่า ต้นทุเรียนเนี่ยนะผลทุเรียนที่อยู่บนต้นอ่ะระเบิดตรงนั้นอ่ะ น้อยมากเป็นไปไม่ได้ เห็นไหม ที่แรงที่ผ่านมาเนี่ยมันแตกเพราะอะไรเห็นไหม เห็นไหมทางสุราษฎร์ทางเมืองจันทร์ก็มี ห้อยอยู่ข้างบนอ่ะแล้วมันร้อนมากอ่ะ อันนั้นเกิดจากการสร้างเอทิลีนมากเกินไป ทุกพื้นที่เลยร้อนเอทิลีนทั้งนั้นเอทิลีนนี่ทำให้ผลไม้นี่สุกไง มันสุกมันก็แตกออกมา มันก็เป็นอย่างนั้นถูกไหมทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของเขาอยู่ นะครับอันนี้เป็นอย่างนี้อ่ะนี่คือหนามท็อปนะครับ สุดท้ายก็ขยายไปเรื่อยๆนะถ้าไม่ได้รักษามันก็ร่วนลง หล่นลงมากับพื้นนะครับอันนี้เพี้ยแป้งก็เป็นที่มาของ ลาดำเพราะว่า มันคายมันถ่ายมูลออกมาเนี่ยตอนนี้ทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือหนอนรังเจาะผลเห็นไหมอันนี้ เกิดตอนที่ไหนตอนที่อย่างเงี้ยแมลงวางไข่ได้อยู่บนต้นได้อันนี้อยู่บนต้นแต่ถ้าเชื้อเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับเชื้อมันไม่ใช่นะครับ อันเนี้ยหนอนรังเจาะผล ที่สำคัญที่สุดก็ตัวนี้ที่ผมบอกอะไส้เดือนฝอย กรณีแบบนี้เหมือนกันที่ผมเจอที่เนิน491เนี่ย ผมถามเกษตรกรว่าคุณเก็บเกี่ยวผลผลิตไงเก็บเสร็จแล้วมันหล่นลงมาในน้ำอะ แล้วเอาลูกนั้นส่งมาให้ผม identify ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ออกมาแล้วคือตัวนี้ เห็นไหมไส้เดือนฝอย คือเห็นไหมฮะไส้เดือนฝอยไส้เดือนฝอยเป็นไส้เดือนที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ไส้เดือนที่คุณมองด้วยตาเปล่าเห็นนั่นคือไส้เดือนดีนะไส้เดือนดิน แต่ไส้เดือนฝอยเนี่ย เล็กมากมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นี่ขยายมากนะ เนี่ยมันมีเห็นไหม ที่หัวมันอ่ะมันจะมีสเปียร์เขาเรียกอะไรมีเข็มแทงเข้าไปแทงเข้าไปเนื้อเยื่อของเราแล้วปล่อยสารพิษเข้าไป ไส้เดือนฝอยที่เป็นเจอมากๆก็คือทำให้ เป็นกอ GALL กอก็คือ เนื้อเยื่อ เป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะ อันนี้นะครับ โรคทางใบก็มีหลายโรคนะครับ ผมไม่เป็นห่วงเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรคทางใบเนี่ยสินค้าที่เราทำอยู่ลาไทแมนเทอร์เนี่ยมันรักษาได้แล้วก็มันไม่ได้ทำลายเศรษฐกิจมากจนเกินไปนะครับอันนี้ใบติดนะครับผมไปเร็วหน่อยนะครับอันนี้ใบติดนะครับโรคใบติดอันนี้ phomopsis นะครับ คือได้ยินไหม phomopsis เนี่ยอันนี้สาหร่าย อันนี้ก็ต้องระวังไว้นะถ้าเป็นเยอะๆเนี่ย ใบที่จะสังเคราะห์แสงมันไม่มี ยืนตายต้นได้นะเจอมาแล้วยืนตายต้นไปแล้ว นะ ก็คือไม่มีอาหารสำหรับ ต้นทุเรียนเขาอะมันก็เลยตาย แต่พวกนี้รักษาง่ายรักษาง่ายนะรักษาง่าย อันนี้แองแทรคโนดทุกคนรู้จักนะแองแทรคโนดแองแทรคโนดนี่เป็นกับหลายพืช หลายพืชเลยเกิน ไอตัวพริกอ่ะชอบมากนักนะพริกอ่ะแองแทรคโนดอ่ะกุ้งแห้งไงโรคกุ้งแห้งอ่ะโรคกุ้งแห้งนะเนี่ยอาการของแองแทรคโนดนะครับอันนี้ ราดำพวกนี้ง่ายนะครับกำจัดการผมถึงบอกว่า ทำความเสียหายไม่รุนแรงเมื่อทุเรียนมีภูมิคุ้มกันมันก็ปกป้องตัวเองได้อยู่แล้ว นะครับ อันนี้ ผมจะให้ถาม ลองถามดูรูปที่เห็นเนี่ย รูปที่เห็นนี้นะครับ ยืนใต้ต้นเนี่ย เกิดจากอะไร
ปะ อันนี้ด็อกเตอร์จะให้ quiz ทาง ผู้ชมใช่ไหมคะ
ลองดูเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วรูปมันมี
อันนี้ <laughs>
ถามว่าเกิดจากเชื้ออะไร
อ้าว อาการโทษเนี่ยเกิดจากคุณคิดว่าเกิดจากเชื้ออะไร
อ่า
ใครว่าราชิโอครับ
แล้วผมแสดงให้เห็นอย่างเงี้ย คุณว่าเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยไหม เห็นไหม พอยอยู่ตรงนี้แหละ ส่วนมากอ่ะ ก่อนที่ผมจะมาพูดเนี่ยหลายปีแล้วอ่ะทุกคนบอกว่า Lasiodiplodia เกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอย เห็นไหมเพลี้ยจักจั่นฝอย ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราต้อง identify ให้ถูกว่ามันเกิดจากอะไร นะแต่ผมมีคลิปอันนึงใช่ไหมดูไหมหรือยาวไป ยาวไปใช่ไหมอ้าวผมพูดเองแล้วกัน ถ้าเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยใบมันอ่ะมันจะม้วนเข้าหากัน นะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดจาก โรคก้านธูปเนี่ยอาการใบเนี่ยมันคล้ายๆน้ำร้อนลวกที่ผมบอกไปครั้งแรกคล้ายๆกับไฟท็อป นะครับแล้วถ้าเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยคุณฉีดยาฆ่าเพลี้ยไปเนี่ย มันจะต้องหายนะมันจะต้องแตกใบอ่อน กรณีถ้าเป็นเพลี้ยจักจั่นฝอยนะ แต่ถ้าเป็นโรคก้านธูปเกิดจาก Lasiodiplodia คุณฉีดเพลี้ยไปหมดแล้ว มันไม่แตกใบอ่อน เพราะอะไรเพราะมันเกิดจากเชื้อ Lasiodiplodia บางกรณีเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ย มันเป็นพาหะนำโรค มันไปดูดกินน้ำเลี้ยงต้นที่เป็นก้านธูปแล้ว แล้วก็มากินต้นที่สมบูรณ์ พอมันดูดกินน้ำเลี้ยงปั๊บมันก็คายไอตัวเชื้อ Lasiodiplodia ที่ติดมากับปากมันนะ ทำให้ต้นนั้นนะกลายเป็นก้านธูปเพราะฉะนั้นพวกเราถึงบอกว่าไอ้ลักษณะแบบนี้แหละมันเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอย ไม่ใช่ เกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยต่อเมื่อเพลี้ยตัวนั้นเป็นพาหะนำโรค โอเคไหมแต่ถ้าโดยตัวมันลำพังอ่ะมันสุดแค่นั้นเองสุดแค่ใบม้วนแค่นั้นแล้วคุณฉีดยาฆ่าเพลี้ยมันก็หายแล้วมันจะต้องแตกใบอ่อน ถูกไหม แยกให้ถูกนะครับอันนี้ แต่เดี๋ยวนี้เกษตรกรหลายท่านเราก็ภูมิใจนะ โอ้เขาเข้าใจหมดแล้วสมัยก่อนเข้าไปในสวนเนี่ยบอกเอ้ยเพลี้ยจักจั่นฝอย Lasiodiplodia ก้านธูปก้านธูปฉันไม่รู้จักอะรู้จักแต่เพลี้ยจักจั่นฝอยเราก็ถามว่าเป็นมานานหรือยังเป็นมานานแล้ว แล้วหายไหมไม่หายอ่ะคุณก็ต้องฟังผมดิใช่ไหม <laughs> สุดท้ายก็เข้าใจผมไงแล้วเรา นำเสนอ สิ่งที่เปรียบเทียบให้เขามองให้เขาเห็นไงว่ามันเป็นอย่างนี้หลายสิ่งหลายอย่างนะที่พวกเราเข้าใจผิดกันนะแต่ก็ดีใจที่ เดี๋ยวนี้แบบว่า mindset ต่างๆก็เปิดรับกว้างขึ้นไงสมัยก่อนนี่ไม่ใช่นะไปเจอเกษตรกรรุ่นผมอย่างนี้นะคุยกันไม่รู้เรื่องดำเนินสะดวกอ่ะคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆก็เขาก็เอาอย่างนั้นนะ รู้จักไหมฮะดำเนินสะดวกโอ้โหมันปรมาจารย์ใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะมากนะ ลูกสาวก็สะกิดเรื่องว่าเมื่อไหร่จะอัดจบสักทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอ้เราก็จบเนี่ยอันเนี้ยอยากดูไหม แล้วผ่านไปก่อนนะ ข้อแตกต่างเดี๋ยววันหลังจะดูหน่อย
เดี๋ยว รอ รอติดตามเพิ่มใน TikTok ได้นะคะ เดี๋ยวลงเรื่อยๆ
เนี่ยอันนี้เปลี่ยนไป
อ่ะอันนี้คือจบ session ของเรื่องโรคแล้วนะคะ ตอนนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ เปิดโอกาสให้ถามสั้นๆนะคะ ประมาณสัก3คำถามค่ะ
มีไหม ถ้าไม่มีเชิญ
อ่ะ เชิญค่ะ
เอาแมนไปด้วย
อย่างโรคราสนิมพวกนี้นะฮะ มี ผู้รู้หลายท่านท่านแนะนำให้ผมใช้ ตัว copper ก็คือ copper มีสองประเภทนะฮะก็คือตัว Funguran ก็คือ ที่เป็นไฮดรอกไซด์กับอีกตัวหนึ่งเป็น ใช่ไหม
oxychloride กับ copper sulfate
ออกซิคลอไรด์กับไฮ
กับซัลเฟต
ครับคือเขา
กับซัลเฟตครับ
สมัยใหม่เนี่ยมันมีตัวบวกก็คือมันใช้ทั้งสองตัวพร้อมกันเลย ทีเนี้ยผมอยากทราบว่า มันจะไปฆ่าไอ้ตัวเชื้อราที่เป็นชั้นสูงกับชั้นต่ำทั้งหมดในต้นทุเรียนเนี่ย มันจริงหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้แรกๆเดิมทีนะถ้าเกิดว่ายาอะไรก็ได้ที่ออกมาใหม่อ่ะ ประสิทธิภาพสูงสุดอยู่แล้ว แต่คุณใช้ไปสักปี2ปีเนี่ยเนื่องจากว่าเห็นไหมผมพูดแต่เบื้องต้นไงสิ่งมีชีวิตทุกชีวิต จะมีภูมิคุ้มกันด้วยตัวมันเองตั้งแต่กำเนิด ใส่ copper oxychloride ดื้อใส่ copper sulfate ดื้อ อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าตัวเชื้อโรคเราอะเชื้อที่เป็นโรคอะมันพัฒนาตัวมันเอง เชื้อโรคมันก็มีภูมิคุ้มกันของมันนะ ถูกไหม แล้วมันก็จะสร้างเอนไซม์ต่างๆเพื่อจะปกป้องไม่ให้ตัว copper เข้ามา สมัยก่อนนี่เห็นไหมไฟท็อปอะ แต่คุณดูมาดีไหมดี เดี๋ยวนี้เป็นยังไง ไปดูแล้วกันเพราะอะไรเพราะภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสร้างขึ้นมาแบบนั้น ต่างกันแล้วนะเดี๋ยวนี้ต่างกันแล้วนะเพราะฉะนั้นอะไรเดี๋ยวคุณดูว่าของผมมันต่างจากคนอื่นเขาตรงไหน นะครับ การสร้างเอาจบไหมยัง ขอโทษทีนะครับขอโทษที
มีคำถามอื่นอีกไหมครับ
เดี๋ยวคุยกันก่อนนะผมอายุเยอะแล้วบางทีคุณถามแล้วผมลืมผมต้องถามว่าเมื่อกี้น้องเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้คุณถามอะไรวะ นะเราคุยกันเองนะ75แล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพวกคุณก็ตามผมมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตามมาอยู่แล้วตามมาอยู่แล้ว นะ เอาผมต่อเลยนะ
เดี๋ยวมีคำถามอื่นอีกไหมครับ โอเคครับ
จะถามว่าโรค การทูบเนี่ยมันขึ้นด้านยอดนี่ถ้าเราตัดทิ้งยอดมันแล้วมันจะมีโอกาสจะแตกใหม่ไหมครับ
เชิญครับ ผมว่าคำถามนี้โอเคมากนะ
อย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องหมอด้วยเนอะใช่ไหม เวลาเชื้อเข้าไปที่ลำต้นเราอ่ะ คิดว่ามันไปไหนบ้างครับมันจะอยู่ที่ตรงไหน ท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารใช่ไหมครับทีนี้ท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารอยู่ตรงไหนบ้าง ทั่วลำต้นเลยทั้งหมดเลยเหมือนเส้นเลือดเราอะครับมันมีหมดเลยเพราะฉะนั้นเราอาการที่มันแสดงออกแสดงออกด้านบนใช่ไหมครับเราตัดด้านบนทิ้งมันไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับ เชื้อมันก็ยังอยู่ในกระแสเลือดเขาอยู่ยังอยู่ในท่อน้ำท่ออาหารเขาอยู่เพราะฉะนั้นวิธีที่ตัดลำต้นอันนั้นคือปลายเหตุครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องฆ่าเชื้อเขาก่อนครับวิธีฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ใช่ เอา ยาไฟทอปธอร่าไปฆ่าไม่ใช่ เราต้องใช้ยาเฉพาะเจาะจงที่เขาสามารถฆ่าเชื้อในท่ออาหารได้ มันถึงจะหยุดตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่า ถ้าเราตัดกิ่งทิ้งข้างบนเนี่ยซึ่งเชื้อราซิโอดิโพเดียเนี่ยเขาจะแห้งจากปลายยอดลงมาจนสู่ด้านล่างถ้าเราตัดข้างบนแล้วมันหายไหมหายครับข้างบนหายไปแต่ว่าเชื้อไม่ได้หายนะครับอาการยังมีอยู่เพราะฉะนั้นตัดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะลาม มันก็จะลามลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆสังเกตไหมครับเราตัดทุกปีเลย เห็นไหมฮะตัดยอดเสร็จอ้าวลงมาอีกแล้วปีนี้ลงมาอีกแล้วปีต่อไปลงมาอีกแล้วสุดท้ายไม่เหลือเลยทำต้นสาวใหม่ ใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ ตอบคำถามไหมครับอ่ะ อีกแล้ว ครับผม ถ้าเราไม่ตัดเลยต้องอยู่ในข้อแม้ที่มันยังไม่แห้งหมดนะครับถ้ามันยังไม่แห้งหมดเราใช้ลาไทเมนเทอร์เนี่ย เขาจะแตกใบใหม่ให้ เขาจะฆ่าเชื้อที่ท่อน้ำท่ออาหารให้ อันนี้ครับที่ผมบอกว่าทำยังไงให้มันหาย เขาจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา นอกจากฆ่าเชื้อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันมาให้สร้างภูมิคุ้มกันเสร็จแล้วเขาจะสร้างใบใหม่ให้ด้วย ถ้าเป็นช่วงที่เรากำลังมีดอกอยู่ ดอกมันจะเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะเขากินอาหารได้มากขึ้น เมื่อกี้เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ผมจำไม่ได้ละ ทำไม เรา ให้ ทำไมเราถึงต้องมาโฟกัสกับเรื่องโรค เรื่องนี้ทำไม เราไม่ไปโฟกัสถึงเรื่องเพิ่มผลผลิตไปเลยเพราะอะไร สังเกตไหมครับเพราะอะไร ถูกต้องครับพื้นฐานมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าคนที่เป็นโรคอยู่แล้วเนี่ย เราจะคลอดลูกเราจะมีลูกอ่ะมันยากไหม ยากใช่ไหม คนที่เป็นแม่จะรู้ดีใช่ไหม แต่ผมมันไม่รู้หรอกว่ายากไม่ยากผมไม่รู้แต่ว่าต้นทุเรียนเหมือนกัน ต้นทุเรียนเนี่ยถ้าไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง มันจะมีลูกให้เราไหมอะครับตัวมันเองยังไม่รอดเลยอะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำยังไงก็ได้พื้นฐาน ให้มันแน่นก่อนพื้นฐานให้มันไม่เป็นโรคก่อน หลังจากนั้นน่ะเราจะเพิ่มผลผลิตจะเอา5ตันต่อไร่6ตันต่อไร่หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรามาว่ากัน แต่ณปัจจุบันนี้ตอนนี้ ที่แปลงที่สวนนะครับ ปลอดโรคหรือยัง ใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวผมส่งให้ดร.ต่อเลย มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ครับ
ก่อนอ้าวพี่
จะ
แป๊บนึงครับ
ถามต่อคำถามเมื่อกี้ค่ะว่าถ้าตัดกับไม่ตัดมันมีผลไหมคะหรือว่าถ้าไม่ตัดมันจะลามไหมคะหรือว่าตัดจะดีกว่า
อย่างที่แจ้งไปครับถ้ามันแห้งอันเนี้ยตัดเถอะ แต่ถ้ากิ่งมันยังไม่แห้งนะครับอันเนี้ยเราใช้ลาไทเมนเทอร์เนี่ยเขาจะแตกใบใหม่ให้เพราะฉะนั้นคือส่วนที่ตายไปแล้วครับเราตัดทิ้งได้แต่ส่วนที่ยังไม่ตายอย่าตัดนะครับเรายังฟื้นต้นเขาได้อยู่นะครับ ข้างหลังครับ
แป๊บนึงครับ ให้เพื่อนๆได้ยินหน่อย
โอเคค่ะ ถ้าใช้กรณีถ้ากิ่งมันยังไม่ตายนะคะเราใช้ฝังเข็มเนี่ยจะช่วยไหมคะ
ครับผม
ใช้ที่ไหน
ทุเรียนเนี่ย เวลาเรากินอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เขากินทางไหนครับ
ตัวเชื้อตัวไหนก็
ทางรากส่วนใหญ่เลยเป็นแมทโฟแล้วก็ใบถูกต้องไหมครับ มีทุเรียนมีพืชต้นไหนที่กินอาหารทางลำต้นไหมฮะ มีไหมครับ เอาอย่างนี้ส่วนที่เขียวๆของต้นทุเรียนไอ้ต้นพืชทั้งหมดอ่ะมันสามารถสังเคราะห์แสงได้ เพราะฉะนั้นมันสามารถกินอาหารได้ แต่ในกรณีต้นทุเรียนเนี่ย ให้ทาง เจาะฝังเข็มเนี่ย ผมให้คิดดีกว่าว่าเขาจะเอาตรงไหน ไปสร้างภูมิคุ้มกันเขาจะเอาตรงไหนไปดูดไปเพื่อไปเป็นยาให้เขา
ก็ตามท่ออาหารนะคะ เดินตามท่ออาหาร
เรารู้ได้ไงครับว่าเราฝังโดนท่ออาหาร ทราบไหมครับ ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ
อาจจะหลายๆเข็มอะ
ต้องโดนสักเข็มหนึ่งใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
อ๋อ
เราฟังหลายๆเข็มอาจจะโดนแต่ว่าเราไม่รู้ไงครับเพราะท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยในต้นทุเรียนเนี่ยโหมันเล็กมากเลยนะมันมองไม่เห็นแล้วมันก็สัมผัสไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ คือ มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับแต่ผมไม่คืออันเนี้ยคำตอบเนี้ยมันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเลย เพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะพูดเยอะไม่อยากแตะต้องเยอะเพราะหนึ่งผมเป็นบริษัทนะครับไปแตะต้องตรงนั้นมากไม่ได้ เพราะมันเกี่ยวข้องอะไรหลายๆอย่างแต่ผมอยากให้คิดตรงนี้ คิดว่า เราปักไปอ่ะเขาได้หรือเปล่า ถ้าคิดว่าเขาได้ปักเลยครับไม่เป็นไร แต่ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่ดีกว่านั้นก็คือใช้ลาไทเมนเทอร์ใช้ไปเนี่ยไม่ต้องไปปักไม่ต้องไปฝังไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องขูดด้วย ใช้ไปเลยครับ ใช้ฉีดทรงพุ่มในนอก กิ่งก้านเอ้ยมีคนตอบด้วยมีคนตอบแสดงว่ามีคนใช้แล้วถูกไหมฮะกิ่งก้านลำต้นใบ ฉีดไปให้หมดเลย แผลใช่ไหมฮะย้ำที่แผลด้วยเป็นไงครับหายไหมครับ แห้งเลยใช่ไหมฮะ ผมไม่ต้องบอกเองเลยนะถูกไหม นั่นแหละครับอ่ะคำถามเพิ่มครับ
3 วันเนี่ยเขาจะถามกันอย่างหนึ่งคือหลังจากตัด
เดี๋ยวจะสักครู่นะครับข้างหน้าไม่ได้ยินเลย
3 วันนี้ได้มีคำถามกันอยู่อย่างหนึ่งว่าหลังจากตัดกิ่งตัดต้นแล้ว ทิ้งตรงไหนแล้วก็กำจัดมันยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่จะทิ้งข้างสวนกัน
คือ เราไม่อยากให้เอาเชื้อราเชื้อแบคทีเรียหรือว่าไวรัสอะไรก็แล้วแต่ไว้ในสวนเราอยู่แล้วถูกต้องไหมครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือการเผา เผาดีที่สุดแต่เพื่อนบ้านเรายอมไหมอ่ะ <laughs> ใช่ไหมฮะก็เราก็ต้องทำอ่ะเรา ถ้าจะให้แนะนำแบบ กว้างๆก็คืออะไรที่เป็นเชื้อเราต้องเผาครับ เอาไปสุมไว้ที่โคนต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ดีเลยนะครับแนะนำให้กำจัดทิ้งซะโดยการเผานะครับ ได้ไหม โอเคครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ โอเค
ตัวยาแอนเทอร์เนี่ยครับตัวสารมันคืออะไรและมันมีขั้นตอนในการทำงานในตัวลำของต้นไม้เนี่ยยังไงครับ
โอเค คำถามนี้ดีนะ คำถามว่าลาแทมเมนเทอร์เนี่ย เป็นสารอะไร ทำงานยังไง ลาแทมเมนเทอร์เนี่ยไม่ใช่สารเคมี ก็พูดอย่างนี้ไม่ถูกเนอะมันคือสารเคมีที่ไม่เป็นอันตรายกับคนเพราะอะไรเพราะว่าสารเคมีตัวนี้เนี่ยมันเหมือนน้ำลายเราอะ เป็นอันตรายกับเราไหมครับไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสารเคมีตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า hydrolytic enzyme ตัวนี้เข้าไปในใบพืชเวลาฉีดในใบพืชนะครับเขาจะเข้าไปในใบพืช เปลี่ยนแปลงใบพืชให้สร้างยาขึ้นมา พอสร้างยาปุ๊บเนี่ย เขาจะฆ่าเชื้อในท่อน้ำท่ออาหารทั้งหมดเลย ตั้งแต่ใบเลยนะลงมาข้างล่างเพราะว่าเวลาเขาสร้างยาปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องเอามาเก็บที่ราก พอเก็บที่รากปุ๊บเขาถึงจะ ลำเลียงขึ้นไปที่ลำต้นอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบแรกเนี่ยลงมาแล้ว รอบที่สองเขาจะ ขึ้นไปที่ลำต้นใบทั้งหมดเลย ขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่ความต้องการของเขาเขาต้องการตรงไหนเขาจะเอาลำเลียงไปตรงนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะ ฆ่าเชื้อก่อนในรอบแรกรอบที่สอง ฟังก์ชันที่สองที่เขาทำเนี่ย เขาจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้ว พอได้การฆ่าเชื้อเสร็จสร้างภูมิคุ้มกันปุ๊บเขาก็จะเริ่มสร้างใบใหม่ขึ้นมาทันทีเลยหรือถ้าเป็นช่วงที่ เขาทำดอกเขาจะสร้างดอกให้นะครับขึ้นอยู่กับอาหารในช่วงนั้นๆที่เราให้เข้าไป นะครับ โอเคไหมครับ ได้นะโอเคเพราะฉะนั้นลาทาเมนเทอร์เนี่ย ฉีดไปทั้งทรงพุ่มในนอกกิ่งก้านลำต้นฉีดทั้งหมดเลยเขาจะเข้าไปทำหน้าที่ ฆ่าเชื้อเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็เสริมสร้างส่วนที่สึกหรอให้เองนะครับ ครับผม
อันนี้ขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยวไม่ทัน
คือตอนนี้ถ้าผมเจอพวกไฟท็อปที่เป็นลักษณะเป็นแผลเลยที่ลำต้นนะฮะ ตอนนี้ที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้วิธีการขูดนะครับแล้วก็ จนถึงไอ้เนื้อเยื่อขาวๆก็ที่มีสีช้ำเลือดช้ำหนองอะไรนั่นนะฮะแล้วก็จะกรีดด้วย สิ่งของมีคมเสร็จแล้วก็จะใช้ตัว โคพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์ อัตราส่วน1:1ทำแผลให้มันนะครับ แต่ถ้าผมอยากจะใช้ไอ้ลาเทมแอนเทอร์ มาใช้กรณีเนี้ยผมสามารถใช้วิธีการฉีดแทนได้ไหม มันจะรักษาได้เหมือนกันไหม
ใช้ฉีดพ่นทางใบได้เลยครับแล้วก็เน้นที่แผล ฉีดลำต้นฉีด ใบทรงพุ่มนะครับในนอกเลยนะครับแล้วก็กิ่งก้านลำต้นเน้นที่แผลแค่นี้ครับไม่ต้องขูด ทำไมผมถึงไม่ให้ขูด มีใครพอทราบไหม หนึ่งเกิดแผลใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็อะไรครับ โอ้ยเก่งหมดเลยนะ สุดยอดเลยเนี่ย ถูกต้องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราขูดไปเรารู้ไหมครับว่าเราจะขูดอะไรไป เหมือนเมื่อกี้เจาะฝังเข็มอะเรารู้ไหมเราฝังถึงโดนถึง